มะพร้าวเต็มเลยโอ๊ต
อืม
<laughs> นี่มันเสาอะไรวะ
เสาตะพาน อืม
โอ้โหเป็นไงกระโดดเหาะ
ไม่โทษ
กระโดดเหาะ <laughs> ไม่จัน เฮ้ยอ๋อนี่ กูนึกว่าอะไร ไอ้เฮียบนี่เอง ตาพันเขาบอกว่าที่ไปดำอยู่ตรงกอไผ่วะ ไปต้นจาก
มีเหรอ
เราก็เจอไงแต่มันไม่สวยอ่ะมันขึ้นไปยิงไม่ได้เฮ้ยลองพายเลยซุ้มแม่เล็กไปปะ เห็นเขาบอกข้างหน้าเหมือนจะมีไผ่อยู่ข้างหน้ามั้ง
ใช่เหรอ
เรายังไม่เคยไปขึ้นไปเลยนะ ก็ตาอ้วนเขาบอกไปยิงอยู่ตรงกอไผ่ยิงอยู่ข้างหน้ามันต้องมีซุ้มตรงไหนสักที่
ลองหาดูปะล่ะ
เฮ้ยข้างหน้ากอไผ่วะ สวยนะ ตอนที่เราดูออกจากบ้าน8 โมงใช่ปะ
อืม
นี่9 โมงแล้วโอ๊ต
8 โมงกว่าไหมเหรอ
น้ำมันไหลอ่ะถ้าน้ำไม่ไหลอ่ะมันก็ได้อยู่มันต้องน้ำนิ่งๆจะได้ตัวเปล่าไม่รู้ เนี่ยซุ้มเนี่ยสวย ต้องน้ำนิ่งๆ แม่ขยันเปิดเขื่อนเนี่ย เส้นนี้ไปไหนวะยังไม่เคยไปกันเลย นี่คลองแล้วเนี่ยดูแล้วไม่ตันด้วย
อืม
ใหญ่นะคลองใหญ่ ไม่มีกอไผ่ เนี่ยเหมือนซุ้มแม่เล็กเลยเนี่ยตรงนี้
น้ำขุ่นไม่น่าดำเลย
แต่มันดำได้นะแบบเนี้ย
ขุ่นเกิน
ได้
ดำไปก็ต้องเห็นปลาอยู่ใต้ปลายปืนอ่ะ
รถอะไรอะอะไรอะ โอ้โหไอ้เฮียบ มันเปิดเขื่อนไปไปมาแบบนี้ก็ดีอยู่นะ ปลานิลมันไหลเข้ามานะเว้ยปลานิลแม่น้ำ นี่ไงข้างหน้าสะพานนะโอ๊ตสะพานแรก ต้องผ่านอีกสะพานหนึ่งสะพานท่ากระบือ อีกไกลเลยอ่ะ โอ้โหคลองโล่งเลยตอนแรกมันรกแล้วเนี่ย
อืม
ถางไว้โล่งเลยอะ ล่องเรือมา
น้อง
รัก
เรือหารักสักคน
สักคน
น้อยละจนนอนน้อยละ อะไรอีกนิดนึง
อ๋อเหี้ยร้องเพลงไม่เข้าอายุก็เป็นเงี้ยแหละ โอ้ยอยากได้เครื่องเรือจังเลย งานก็ไม่มีทำ เฮ้ย กูเบื่อจริงๆอายุโควิด ไม่เจอซุ้มสวยๆเลยโอ๊ตกอไผ่ก็เจอเห็นปะ
อืม
มันไม่โน้มลง ซุ้มแม่เล็กก็สวยสุดแล้ว มาถึงขนาดนี้น่าจะถือปืนดำมาด้วยนะ
มองไม่เห็นนะไม่ไซเฮีย
มาหัดไง
ซ้ายดู
ไหน ใช่เหรอ
ดูตอนชัดดิ
กูตะกรวดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขึ้นมาจี ปากเหลืองไหม
โธ่ปากเหลือง ตัวเหี้ยก็ปากเหลืองนะ
โอเคขึ้นเห็นตัวดิ
ให้กูยืดยางรอไว้
เนี่ยมียางไปมันยิงมันไม่ทัน
ระยะแบบนี้ยิงยากนะยิงขนานกับน้ำเลยเหี้ย แหมถ้าบ้านกูอยู่ริมน้ำแบบนี้นะ กูจะเอาเครื่องเสียงมาวางไว้ข้างๆตรงนี้เลย เปิดสบายเลยเปิดให้ลั่นเลย ได้ฟิล
ตักเงินลูกซองตุ้ม สำคัญ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างถนนแม่งได้ยินแต่เสียงรถไอ้เหี้ยโคตรโคตรรำคาญเลย
อยู่ในน้ำก็ได้ยินแต่เสียงเรือ
โอ้ยในน้ำเสียงเรือไม่ผ่านทุกวี่ทุกวันหรอก
คุยนะครับทุกวัน
เข้ามาดิถ้ามึงมีตังค์เติมน้ำมันเบนซิน ยิ่งไอ้เครื่องละ 2-3 พันนี่ถ้าเกิดเติมแก๊สโซฮอล์แล้วกูว่าพัง
อืม
ต้องเติมเบนซินอย่างเดียว
เนี่ยเครื่องขนาดเนี้ย
ไหน
เนี่ย
อุ้ยนี่ไม่ไหวเล็กไอ้เหี้ยปั่นไม่ไปหรอก
ไหนรูดน้ำกระจุย
ไอ้เหี้ยนี่มันเครื่องตัดหญ้า นี่มันเครื่องไฟฟ้า หลังกูเปียกหมดแล้วโอ๊ต
หลังมึงก็เปียกแต่ตอนนี้กูตัวกูเปียก
เปียกแล้วเปียกเหงื่อ
เปียกน้ำ
ไอ้เหี้ยจอเพิ่งเปลี่ยนแม่งแตกแล้ว
เปลี่ยนเองเลยนะ
เปลี่ยนเองนี่
อะไร
ซื้อจอ390รวมค่าส่งเป็น400กว่าบาทเนี่ยกูทำเองหมดเลยแบตก็เปลี่ยนเอง ไม่เห็นเทนในเปลี่ยนจอเห็นปะเสียเป็นพันเลยตั้งพันกว่า
ให้มึงเปลี่ยนให้กูด้วย
กูนั่งทำจอเปลี่ยนเองดีกว่า
แล้วมึงสั่งไม้กวน
กูเปิด YouTube ดูกูก็ทำได้แล้วเนี่ย YouTube เยอะแยะ บอกทุกอย่าง
นี่สะพานแรก
ไม่ต้องซื้อใหม่อ่ะ
ใช่ปะ
ซื้อใหม่ได้ไงใช่ไหม
นี่สะพานแรกใช่ไหม
เออนู่นสะพานสองข้างหน้าสะพานไอ้นี่อะไรวะ
กระบือ
ท่ากระบือ เปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่ได้เฮียวาร์ปเยอะเสียดาย วาร์ปหนังโป๊ วาร์ปเด็ดๆทางนั้นเลย
กูก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยปลาฮุกเห็นเปล่า
จำรหัสไม่ได้ ที่ไหนคือเหี้ย
ตัวเหี้ยปลาอะไรปลาฮุก
นี่เครื่องนี้
ไหน โอ้โหนี่มันเครื่องแท็กเฮ้ยนี่เครื่องนี้ก็วิ่งเฮ้ยไม่ใช่เครื่องแท็กนี่มัน ไอ้ที่นี่เขาใช้ได้เครื่องไฟฟ้าทั้งนั้นเลยว่ะ
ไดโว่ ไดโว่เนี่ย
เฮ้ยแบบนี้ก็วิ่งนะเว้ย
แต่เราต้องมีแบตอะ
มึงดูเรือเราดิเฮียเรือเป็นเรือไฟเบอร์ลำเล็กๆเนี้ยวิ่งจู่เลย ใช้แบตรถยนต์นะ อันนี้มันโรงงานอะไรวะ อ๋อ เอกทำลงปะเอ้ยไม่ใช่ สยามไง
เออใช่
โอ้ยสยาม ตรงนี้โคตรเย็นเลยวะ มีห้างปะวะ มีใครกล้าขึ้นมานั่งวะต้นเนี้ย
กูอะ
ไอ้โต๊ะข้างหน้าไอ้มันต้นอะไรวะมันสูงอยู่ต้นเดียว
ส่วนมาหลังคาบ้านก็พังหมดเลย เชีย
ไม่เชื่อ
นี่เรื่องต้องเรื่องนี้
ไหนโอ้โห มันต้องไปคนละลำเลยโอ๊ต
ไปขึ้นแล้ว
มันต้องไปคนละลำแล้วถ้าเกิดมึงเอาเรืออย่างเงี้ยไอ้เหี้ย มึงขนาดลำเรานี่กี่วาวะ6 วามั้งไม่6ก็5สั้นๆ ป้าอะไรมันกระโดด
ปลา ปั๊บ พรุ่งนี้ดำมึงดำใต้ผับมุก
เออ
มุก มีแต่เครื่องไฟฟ้าวันไหนเนี่ย
เออแถวนี้เขามีเครื่องไฟฟ้า น่าจะแรงน่าดูนะเครื่องแม่งใหญ่เบ้อเลย โหผักบุ้งมันก้านใหญ่เฮ้ยวะนี่มันผักบุ้งเขาปลูกไว้ป่าวะ
เออ
หาขับเก็บไป
เอาไหม
ขอสักกำนึงมึงดูบ้องดิบ้องโคตรใหญ่เลยแก กูอยากกิน
เออกลับบ้านไปถึงผัดแดกแม่งเลย
เออ
ไอ้ปลาก็ผัดผักบุ้งแดก
มันเป็นผักบุ้งสาธารณะไม่ใช่เหรอมันอยู่ในคลองนี่หว่า
เออมึงก็ผัดแดงกูผัดให้แดกเลย
เออ
กูผัด
เออเออ มึงผัดเป็นปะวะ
เป็น
เออลองไปเยียบผัดใจดิ
บุ้งไฟแดง
มึงจะโดนเล่น เอ้ยผักบุ้งนี่หว่าที่มันใส่เย็นตาโฟอ่ะใช่ปะอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
เอาไหมล่ะกูเก็บให้
เก็บเอาดิขากลับเก็บเลย
นี่ตรงนี้เก็บแล้ว
เออตรงนู้นยังไม่เก็บ นี่ใช้เวลา10 นาทีวะตั้งแต่ที่ถ่ายมา
10 นาที
จากปั๊มอะจากปั๊มหนองไข่อะมาถึงตรงเนี้ยสะพานท่ากระบือเนี่ย ใช้เวลา10 นาที เฮ้ย เหมือนรถพ่อกู แสดงว่าไปถึงแม่เล็กที่เราดูเวลาไว้ตอนนั้นเราใช้เวลาครึ่งชั่วโมงใช่ปะ ไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง แต่ตอนกลับนี่เราต้องทวนน้ำมันถ้าแบบหน่วงเวลาไปอีกอะ น่าชั่วโมงกว่าอยู่ ไปกลับไหมยังทันไหม
มาถึง เปิดท้ายกลับกูก็ตายแล้วเนี่ย